ป๊าดฝั่งทางบุญคนตกปลาเต็มเลย คนตกปลาเต็มเลย พ่อใหญ่กับรุ่นยานฉันยังไปไทยใกล้เขาเขามีสิทธิ์ปฏิเสธเราได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าฉันก็บ่นั่นดอกค่ะ เพิ่นระวังคักคักเด้ อย่ารบกวนคนอื่นนู่นนี่นั่นอยู่ฉันก็ระวังคือกันล่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเอากระคูมาใส่พุ่นน่ะตั้งสองกระคู ป๊าดยิ่งขนาดเลยโตใหญ่ค่ะอีหลีไหมค่ะ ดูด้วยตาเปล่าไหม เบิ่ง ป๊าดงามบ่พี่น้อง โอ้ยพุ่นละพุ่นละ นกก็มาบินวน กาว่าถ้าได้ปลาตัวน้อยคนสิปลดให้เจ้าของกินนะนกอะนะ
Window.
โอ้โห โอ้โห ไอเดียเลิศ มาตีแบดริมชายหาด ตีไปได้หรอลมแห้งปลานี่ บ่ได้ตกอยู่เป้าหมายนะ โอ้โห
Fish looks like an Australian salmon.
ฮะ
That fish looks like an Australian.
เล่า ซื้อปลา
They're not as good as real salmon.
เอาไงายกล้องขึ้นพอดีมีคนเดินมา อ่ะ ปลาอีหยังบุคคลว่ามีแต่อยู่ ทะเลออสเตรเลียเพิ่นว่า คันอันไหนมีแต่ของประเทศเพิ่นนี่โอ้ยเพิ่นภูมิใจหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นสิฟ้าวอธิบายให้เฮาฟัง ธรรมดาแล้วเนาะค่ะ ป๊าดเป็น10เลยนะคะคนมาตกปลาข้างหน้าเนี่ย เป็น10เลย โอ้โห เป็นบรรยากาศตกปลาที่ สวยงามมาก อุ้ยน้ำไหม ป๊าด ทางนี้อันเขาก็น่าจะทำ แนว หินแนวป้องกันนั่น แนวชายฝั่งไหมคะ5 โมงแล้วมั้งนี่5 โมงเย็น ปกติขันเพิ่นสวนขันส่วนมายางยามมื้อแลงเพิ่นมาเด่น